น้องบีม พี่เหมียวเขาแอบแล้วนั่นน่ะ
มา ได้จนได้ เร็วแต่โดนหน้า น่าสุดน่า เอา
ไม่ส่งเสียงหยุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำหา ตรงใจ หาใจโดนน้อย
มีเพื่อนใหม่น้องบีม
เป็นคน
สวัสดีค่ะ
เป็นนะ
มารวยมานี่เลย ไหนมารวย มารวย
แอบบีมดิ
แมว
น้องบีมไม่จับเขา ข
เดี๋ยวไปล้างมือด้วยหนูอะ
นเดี๋ยวต้องล้างมือ มารวยมานี่เมียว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 มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว ยังกินไป
ไม่
ไปน้องบีมมาไปล้างมือ
น้องบีมล้างมือนะคะ นี่น้ำ กินไป เมื่อกี้เอามาให้ลองดูว่านึกว่าเขาไม่กิน
แต่ตรงนั้น แมวจะสนได้
เดี๋ยวกรงโลนเขายังไม่เข้ากินข้าวอยู่ลูก
ไหนครับ
เดี๋ยวเขากินข้าวอยู่ให้เขากินข้าวก่อน
หลาน แมว
แมว
เป็นอะไรเนี่ย กิน
แมวกินอะไรเนี่ย
ใครจะเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงไปเถอะถ้ายังไงเดี๋ยวนายพาไปใต้ก็ได้
มันไปใต้
เอาไปเป็นแมวใต้
ไว้นี่ก็ได้
ชิมดิ
พอเดี๋ยวสองตัวถังเงินถังทองมันก็ชินเดี๋ยวจัดการให้
ทำไมมันขมอ่ะไม่เห็นจะขม
อิ่มแล้วทีนี้ อิ่มแล้ว
ยังไม่เดือนเลยเฮ้ย
ประมาณเดือนถึงเปล่าไม่รู้เนี่ย
จระเข้นี่ว่า
แมวแมวแมว แมว
ออกไปข้างนอกเดี๋ยวโดนกัดไม่ต้องออกไปเลยแหละ อิ่มแล้วทีนี้ แมวอ่ะกินน้อยกินนิดเดียวแหละ